สวัสดีค่ะ คุณอิงดาววงเดือนค่ะ ฉันกนกกรหวังดีค่ะ ฉันรับคำท้าคุณค่ะ เจอกันฉันจะจัดหนักให้ คุณอิงดาวคะ ฉันมาตามคำท้าที่คุณท้ามาแล้วนะคะ Ice Bucket วันนี้ขอมอบให้แก่ น้องๆ Love Infinity ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ พร้อมแล้วค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และดิฉันขอท้า Ice Bucket นี้ต่อไปถึงคุณบุ้งและทีม Big Channel ทั้งทีมนะคะ ขอท้าไปถึง T C Bar โดยคุณพี่ต๋อมและคุณลานซ์ค่ะ และสุดท้ายขอท้าไปถึงนายปาล์มปามี่ UMT คณะนิเทศ เจอกัน ค่ะ ความรู้สึกเหรอคะ ตอนนี้เหรอคะ เย็นชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะเอ่อเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าฟินนะคะ แบบว่านะคะ แล้วก็สำหรับ Ice Bucket ในครั้งนี้นะคะ ให้กับน้องๆ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ มาร่วมทำบุญแล้วก็ส่งความสุขให้กับน้องๆ ด้วยกันกับพวกเราค่ะ Love Infinity ค่ะ